มา
เคทีเอ็ม ครับเป็นทีมที่ หลายคนนะครับมองว่าจะเป็นม้ามืด
ครับ
ในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด
อืม
ด้วยเงื่อนไขนะครับที่พวกเขาเอง คือ ก่อนหน้านี้ผมได้บอกไปว่าจะเป็นทีมเดียวที่พัฒนาเครื่องยนต์ได้ต่อจากปี
อ่า
สองพันยี่สิบ
ครับ
นะครับ คือมันไม่ใช่ทีมเดียวหรอกนะครับแต่ผมแค่ยกมาเปรียบเทียบในทีมของ Top Five
อ่า
มันก็ยังมีอีกทีมหนึ่งซึ่ง
อาพิเลียนั่นแหละ
ใช่
ครับ
ก็เหลืออาพิเลียที่ เอาง่ายๆศักยภาพตอนนี้มันยังสู้ Top Five ไม่ได้ไง
เขาไม่ เขาแค่เข้าร่วมอะเน้นเข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบฮะ <laughs> อภิเลีย
เฮ้ยแต่ว่าไม่แน่นะปีที่แล้วปีที่แล้วเนี่ยอาพิเลียแนะนำเอ่อเครื่องยนต์ ที่เป็นสูบ V ของเขาครั้งแรกแล้วก็ทำผลงานได้ดีเลย
ครับ
ก็ปีนี้เป็นปีที่สองที่ใช้เครื่องยนต์ใหม่
อืม
ก็ต้องมาดูนะครับว่าอาพิเลียจะมีทิศทางไปทางไหน
อ่ารวมถึงซีซั่นหน้าด้วย
ใช่
อาจจะมีอภิเลียมีรถแข่งเพิ่มขึ้น
ใช่
หรือเปล่าเพื่อเพิ่ม ช่องทางให้กับบางทีมหรือเปล่า <laughs> ต้องรอดู
<laughs> ครับเอาล่ะทีนี้มาคุยเรื่องราวของ เคทีเอ็ม กันบ้างครับ
ครับ
หลายทีมกังวลมากนะครับว่า เคทีเอ็ม นั้น จะ อาศัยช่องโหว่ หรือว่า อาศัยโควต้าที่พวกเขายังยังได้
เรียกว่าสิทธิ์ของเขาดีกว่าไม่ใช่ช่องโหว่หรอกมันเป็นสิทธิ์ที่เขาควรจะได้นั่นแหละครับ
สิทธิ์อยู่ เออ ยังได้สิทธิ์ในการที่พัฒนาเครื่องยนต์จากปีที่แล้วก่อนที่จะส่งเข้าสู่ขั้นตอนของการ homologate
ใช่
ก็ มันเป็นสิทธิ์ของเขาในการที่จะพัฒนานะครับแต่
ใช่ครับ
แต่ล่าสุดเนี่ย
อืม
นะครับพิทไบเรอร์ นะครับ พิทไบเรอร์ก็คือคนนี้
ครับผม
นะครับ พิทไบเรอร์ก็ได้ ออกมา บอกนะครับว่า ทีมของพวกเขาเนี่ย เคทีเอ็ม จะยังไม่มีการส่งซูเปอร์เอนจินลงทำการแข่งขันใน
อืม
MotoGP ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด
ครับ
แน่นอน และรถแข่งที่ใช้ ก็ไม่ใช่รถแข่งแบบ ใหม่ทั้งคัน
ฮะ
คือไม่ใช่ all new bike อ่ะ
อ่าอย่างที่เคย
อย่างที่เรากังวลไว้
บอกกันไปแล้วอ่าใช่ใช่
<laughs> อย่างที่เราได้พูดไว้นะว่า
<laughs> ครับ
เออปีที่แล้ว เคทีเอ็ม ก็ยังได้สิทธิ์อยู่เขาอาจจะพัฒนารถใหม่ทั้งคัน
ครับ
แล้วมันจะน่ากลัวมากๆ
อืม ใช่
อืม ทีนี้เนี่ยมาดูครับ ไอการที่บอกว่ามันไม่สามารถพัฒนาเครื่องยนต์ได้ในในกลุ่มทีมโรงงานเนี่ย มันก็เป็นข้อตกลงระหว่างบรรดาของค่ายผู้ผลิตนะครับหกค่าย
ครับ
ซูซูกิ ฮอนด้า ยามาฮ่า ดูคาติ เคทีเอ็ม แล้วก็อาพิเลีย
ครับ
นะครับ คือ ทั้งหมดเนี่ย นะครับ ทั้งหมดเนี่ย ก็ ลงมติร่วมกันว่าจะแช่แข็งเครื่องยนต์นะครับ ในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ดังนั้นเนี่ย ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็จะใช้เครื่องยนต์เก่าอยู่
ครับ
แต่ก็ด้วยเงื่อนไขที่ทาง เค ที เอ็ม ยังขึ้นโพเดียม
อืม
ยังไม่ถึงข้อจำกัด
ครับ
พวกเขาก็เลยยังได้สิทธิ์ที่พัฒนาเครื่องยนต์จากปีที่แล้ว
ฮะ
อืม เค ที เอ็ม เนี่ย ปีที่แล้วนะครับ พัฒนาขึ้นแบบก้าวกระโดด
อืม
จนพวกเขาเองนะครับ สามารถที่จะ คว้าชัยชนะได้ สาม ครั้งเลย
ครับ
นะครับ ครั้งแรกจากแบรดบินเดอร์
ฮะ
นะครับ ครั้งที่สองและสามจากมิเกลโอลิเวล่า
อ่าฮะ
อืม
ซึ่งปีนี้เนี่ยมาจับคู่กันด้วย
ครับ
ในทีมโรงงาน
อืม
ครับ
ดังนั้นเนี่ย เค ที เอ็ม ที่เพิ่งจะทะลุ limit
อืม
ในเรื่องของผลงานการขึ้นโพเดียมการคว้าแชมป์ในปีที่แล้ว
ฮะ
ก็เลยยังมีโควต้าอยู่ในการพัฒนารถ
ครับ ถ้าเขาจะทำนะ
ใช
เอ่อ <laughs> เขาสามารถทำได้
ใช่ครับ
ฮะ
ก็เลยทำให้ทีมอื่นๆเนี่ยกังวลว่า ถ้า เค ที เอ็ม พัฒนาเครื่องยนต์ Super Engine จริงๆ
อืม
มันจะทำให้ เค ที เอ็ม นั้นได้เปรียบอย่างมากเลย
ครับ
นะครับ แต่ล่าสุดเนี่ยพิทไบเรอร์นะครับ ซึ่ง เป็นบอสใหญ่ด้านมอเตอร์สปอร์ตของ เค ที เอ็ม นะครับ
ฮะ
เขาก็ได้ออกมาพูดถึงตัวรถแข่ง อาร์ ซี สิบหก ของพวกเขา
อืม
นะครับว่าโดยรวมเนี่ยมันก็เหมือนคอนเซปต์รถแข่งคันเดิมนั่นแหละ
อือฮึ
นะครับ ก็ยังยึดพื้นฐาน อาร์ ซี สิบหก ของปีที่แล้ว ซึ่งก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเครื่องยนต์ใหม่
ครับ
การที่บอกว่าไม่เปลี่ยนแปลงเครื่องยนต์ใหม่ แต่ก็ยังสามารถดัดแปลง
อืม ก็พัฒนาได้ใช่
ข้างในได้ พัฒนาได้
ใช่ครับ
นะครับ เขาบอกว่า ตัวรถแข่งของ เค ที เอ็ม ในปีนี้นะครับ ก็จะมีการ แตะต้องแล้วก็ปรับเปลี่ยนแค่ชิ้นส่วนบางอย่างเท่านั้น
อืม
เพราะโดยรวมแล้ว balance ที่พวกเขาทำไว้ในปีที่แล้ว เขาบอกว่ามันมันโอเคแล้วอะ
ครับ
แค่ปรับเพิ่มอีกนิดหน่อย
ใช่ อ่าใช่
คือ ถ้าเกิดไปแตะต้องกับเครื่องยนต์มาก
อืม
ทีมก็ต้องลงทุนเพิ่มมากขึ้น
ครับ
นะครับ ดังนั้นทีมก็เลยตัดสินใจนะครับ ที่จะใช้พื้นฐานจากเครื่องยนต์เดิม
อืม ซึ่งมันก็ไม่เชิงเลวร้ายเลยนะ ผมมองงั้น
อืม
เพราะว่าจากปีที่ผ่านมาเขาแสดงให้เห็นแล้วว่ารถแข่ง เคทีเอ็ม ของเขาเนี่ย สามารถชนะในเรสได้
ครับ
อ่า ต้องมีดีพอตัวแหละ
อืม
ที่เหลือก็พัฒนากันไปแล้วครับ แต่ละปี ซึ่งถ้ามองมองในเรื่องเครื่องยนต์นะ
อืม
ถ้าคุณทำให้เครื่องยนต์มันเป็นเครื่องใหม่อะ super engine อะ
ครับ
ก็สร้างงานอย่างที่เขาบอกนั่นแหละ โอ้โห เหมือนต้องมาแบบมาหาจุดลงตัวกันใหม่ทุกฝ่ายเลยนะ
เออ
ทั้งตัวแชสซีนู่นนี่นั่น fairing
ครับ
ทุกอย่างเลย
เออ
ซึ่งนั่นแหละฮะ งบประมาณเพิ่มขึ้นแน่นอน รวมถึงสร้างงานให้กับทีมงานในทีมด้วย
ใช่ครับ
ผมว่ามันยังไม่เขายังไม่จำเป็นต้องทำขนาดนั้นนะ
อืม
เออ นะ
คือไบเรอร์นะครับไบเรอร์เองเขาก็บอกนะครับว่าถ้าเกิดจะนำเรื่องของระยะห่างนะครับ ระยะห่างระหว่างคู่แข่งกับตัวของเขาเองกับทีมของเขาเนี่ย
อืม
นะครับ การสร้างรถแข่งคันใหม่น่าจะเหมาะสมที่สุด
อืม
คือพวกเขาคิดว่าเขาควรจะสร้างรถแข่งคันใหม่มาสู้กับทีมอื่น
ครับ
หากจะเอาชนะให้ได้
อืม
นะครับ แต่ประการแรกเลยนะ อย่างที่คุณบอกไป มันต้องใช้คนจำนวนเยอะมากในการทำงาน
<laughs> ครับ ใช่
และแน่นอนคือทางทีมเองก็ได้ทำข้อตกลงไว้กับทุกคนในองค์กรแล้ว
อืม
นะครับ คือทั้งบริษัทเอ่ยทั้งบุคลากรต่างๆในทีมนะครับ ว่าจะเดินหน้าต่อโดยที่ใช้ประโยชน์จาก format เดิมหรือว่าตัวรถแข่งเดิมให้ได้มากที่สุด
ครับ
อืม
ก็เป็นทิศทางที่ควรจะทำนะ
ใช่ สิ่งสำคัญคือเขาบอกว่าทีมอ่ะไม่ได้อยากจะทำลายวัสดุที่สร้างขึ้นมาในปีที่แล้ว
อืม
มากนัก ก็ก็จะยังคงใช้สิ่งต่างๆที่ยึดจากพื้นฐานเดิม
ครับ
และก็มีการปรับปรุงบางอย่างเท่านั้น
ก็เป็นโน้ตฮาวต่างๆที่เขาเก็บ Data มาจากที่ได้ลงทำการแข่งขันมาเนี่ยแหละฮะ เอามาพัฒนาต่อ
ฮะ ครับ
ก็ไม่ได้ทิ้งไปเลย ผมว่าเขาน่าจะมีอะไรให้เห็นแหละ เคทีเอ็ม ปีเนี้ยถึงเขาจะ
มีอยู่แล้ว
บอกว่าไม่ใช่ Super Engine นะแต่ละทีมมันต้องมีการขยับตัวแน่นอนครับ
<laughs> เออ ใช่ครับ
ส่วนจะมากจะน้อยหรือว่าไปโฟกัสในเรื่องไหนก็รอดูกันอีกที
ครับ
ครับ
ที่สำคัญเลยไบเรอร์เองนะครับ ก็บอกแบบแบบหล่อๆนะ แบบหล่อๆว่า
ว่า
คือด้วยด้วยแผนแล้วก็แนวทางเนี้ย พวกเขาก็เลยไม่มีแผนที่จะสร้างรถแข่งคันใหม่ทั้งคัน
อืม
และมาใช้จุดได้เปรียบตรงเนี้ย ให้ตัวเองเหนือเหนือกว่าคู่แข่ง
ครับให้
อืม
นะ
เออ
มามาเกี่ยวหาเสียงได้ด้วยนิดนึงนะ
เอ
<laughs> เราอยากเอาเปรียบเพื่อนอะไรประมาณนั้นครับ
อได้นิดหน่อย ใช่ครับคือไบเรอร์ ก็บอกอีกนะครับว่าพวกเขายึดรูปแบบการทำงานที่รัดกุมภายใต้วิกฤตที่มันเลวร้ายที่สุดเลย ของค่ายผู้ผลิต
อืม
ทั้งทุกค่ายนะที่ต้องเจอใน MotoGP อ่ะ
ครับ
คือก็ ก็คือการระบาดของโควิด สิบเก้า นี่แหละ
แน่นอนฮะ
ครับ และจากการพูดคุยของผู้จัดการทีมของทุกค่ายเลยนะครับเขาก็โทรหารือกัน แล้วก็พวกเขาเองก็ตัดสินใจร่วมกัน นะครับว่า จะไม่ ทำลาย MotoGP
อืม
ด้วยข้อได้เปรียบ ของใครคนใดคนหนึ่ง
ครับ ก็เหมือนจะสร้างไว้ด้วยกันนะไม่อยากเอาเปรียบเพื่อน
อืม
แต่ประเด็นหลักผมว่าเนี่ยแหละโควิด ส่งเอฟเฟกต์ต่อ
<laughs>
ทั้งโลกแหละ
เออ
ต่อทุกวงการแน่นอน
ครับ
เรื่อง budget การทำงานลดลงแน่นอน
ครับ
ครับ การจะพัฒนาอะไรใหม่ๆ มัน ลงทุนมหาศาลนะผมว่ามันยังไม่ใช่เวลาที่เขาจะเอาเงินมาทุ่มกับตรงเนี้ย
อืม
ฮะ
นั่นเท่ากับว่าในปีนี้ตัวของ เค ที เอ็ม เองก็ยัง ยังมองว่าพวกเขาเอง ถึงแม้นะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้สร้างรถใหม่ทั้งคัน
ครับ
ก็ยังน่าจะดีเพียงพอที่จะ สู้เพื่อคว้าชัยชนะได้ในบางเรส
แน่นอน
อืม
ครับ
และตัวของพีทไบเรอร์เขาก็ถ่อมตัวนะ
อืม
ถ่อมตัวว่า ทีมเองอ่ะไม่ใช่ ไม่ได้เป็น ตัวเต็งแชมป์อ่ะ
ครับ
ส่วนหนึ่งก็ เพื่อที่จะลดแรงกดดัน
อ่า
ให้กับทีมด้วยนั่นแหละ
ครับ
เนี่ยครับพีทไบเรอร์
ผมก็มองว่ามันเร็วไปแหละถ้าเขาจะมองถึงแชมป์โลกเลยนะ
อืม
ผมยังไม่ถึงแน่นอน ครับ
นะครับ
การที่จะฝ่าเจ้าอำนาจเดิมขึ้นไปนี่ ไม่ใช่เรื่องง่ายฮะ
ไม่ง่าย
ครับ
นะครับก็ต้องมาติดตามกันดูนะครับว่า
อืม
ในรายของ เค ที เอ็ม แล้วนะครับ ที่พวกเขาตัดสินใจจะไม่แนะนำในการใช้ Super Engine ในปีนี้เนี่ย
ครับ
นะครับมันจะทำให้พวกเขา สร้างผลงานได้หวือหวาอย่างที่พวกเราคาดกันไว้หรือเปล่า
อืม
เพราะว่า โอเคแหละแน่นอน เค ที เอ็ม ได้รับสิทธิ์ในการ พัฒนาเครื่องยนต์ต่อเนื่องใช่ไหมครับ
ครับ
อาจจะไม่ได้ทำใหม่ อาจอาจจะไม่ได้นำเครื่องยนต์ใหม่ แต่ก็ยังมีสิทธิ์นะครับ
อืม
มีสิทธิ์ในการที่จะไป เปิดเครื่องยนต์แล้วก็ใส่ชิ้นส่วนใหม่ใส่อะไรบางอย่างที่เป็นของใหม่อยู่อะ
อืม ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ไอความใหม่ของเขาเนี่ยก็ต้องมาดูว่าถ้าใส่ส่งลงทดสอบในช่วงกาตาร์แล้ว
อืม
มันเกิดดีขึ้นมาเนี่ย
ครับ
เราก็อาจจะได้เห็นว่า เค ที เอ็ม จะเป็นม้ามืดจริงไหม
อืม แต่ก็ต้องดูว่าใส่เข้ามาแล้ว homologate นี่จะผ่านหรือเปล่าด้วยนะ เดี๋ยวไปหวยออกเหมือนยามาฮ่านี่ไม่เอานะ
<laughs> มันต้อง เออมันผ่านแล้วแหละ นะครับ
<laughs>
คือของ Yamaha เองเนี่ย Yamaha เองเขาก็ให้เหตุผลว่า อ่ามันเป็นเรื่องของซัพพลายเออร์นะครับที่ส่งส่งวาล์วที่มาประกอบเนี่ยมันมาคนละที่และสเปคมันไม่ได้
ครับ นะ เป็นความผิดพลาด
อืม
ครับ
แต่ มันไม่ได้ผิดพลาด อ่ามันไม่ใช่ความผิดของฝ่ายเทคนิคไงฝ่ายเทคนิค
อืม
MotoGP เขาตรวจตามกฎ
ครับ
ดังนั้นพอมาเจอสิ่งที่ผิดกฎก็โดนลงโทษไป
ก็ว่ากันไป
ใช่
ครับ
ปีที่แล้ว ปีที่แล้ว Yamaha นะ อ่า บี อาร์ เอส ได้ใช้เครื่องยนต์หลักๆ แค่ สาม ตัวนะคุณเกต
อืม
นะครับ เพราะว่ามีเครื่องยนต์หนึ่งตัวที่มันผิดกฎ
ครับ
ก็ต้อง
ใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้เลย
ครับ
สี่ตัวเครื่องนึงก็พัง
อืม
ใช้ที่แบบ full option เอ่อ full performance จริง สาม ตัว
อืม
แล้วก็ ต้องตัดสินใจเปิดเครื่องใหม่ที่บาเลนเซีย
ครับก็รับปรับโทษไป
อืม
ฮะ